ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ใครที่มี 2 อีเมลหรือว่า2 Account ก็ฝากไปกด Subscribe ด้วยนะครับ อีกแค่ 500 คนเท่านั้นเองนะครับงั้นก็ฝากด้วยนะครับ อีกนิดเดียวนะทุกคน ฝากสนับสนุนผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ ฝ่ายตรวจสอบคุณภาพและฝ่ายอื่นๆก็ได้ออกแถลงการณ์ว่าพวกเขาดำเนินการสอบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียดถี่ถ้วน กล่าวโดยสรุปแล้วสถานการณ์ปัจจุบันไม่เอื้ออำนวยต่อเราอย่างยิ่ง
เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงกัน ไปขอโทษซะยอมรับความผิดพลาดอย่างจริงใจ แต่จงทำอย่างแนบเนียนและอย่ายอมรับทุกอย่าง คุณเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม
เข้าใจแล้วค่ะคุณหยาง
เรื่องได้มาถึงขนาดนี้แล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างพวกเราและผู้บริโภคเหตุใดจึงได้ดึงดูดความสนใจพวกคนได้สื่อมากมายขนาดนี้เหตุระเบิดครั้งนี้คือดิ่งหยุนกรุ๊ปหากพวกเขาไม่เข้ามาเกี่ยวข้องเหตุการณ์แบบนี้คงไม่เกิดขึ้นหรอกนะก่อนหน้านี้ฉันได้โทรหาดินยี่แล้ว แต่ไม่เพียงแต่เขาจะไม่กลัวเท่านั้น แต่เขากลับขู่ฉันด้วย อะไรนะ ขู่คุณอย่างนั้นเหรอ ฉันบอกเขาว่าถ้าเขาไม่ให้ความร่วมมือ ฉันจะทำลายงานของเขา แต่เขากลับพูดตรงกันข้าม เขาไม่เพียงแต่จะทำลายชามข้าวของเราเท่านั้น แต่เขาจะทำลายหม้อข้าวของเราด้วย ทำไมนายไม่ลองโทรหาเขาอีกครั้ง แล้วถามเขาว่านัดเจอกันพรุ่งนี้ได้ไหม ถ้าเป็นไปได้ก็อยากพูดคุยกับเขา อย่างน้อยก็ทำความเข้าใจสถานการณ์โดยรวมก่อน ฉันกำลังโทรหาเขาตอนนี้ เจ้าเฟิงหัว มีเรื่องอะไรเหรอ คุณดิน ฉันอยากคุยกับคุณเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ พรุ่งนี้เช้าเวลา 10 โมงเช้าที่ร้านน้ำชาจุนฟูนที่ถนนเซนทูรี่ได้ไหม
ถ้าคุณต้องการพูดคุยกับฉันเรื่องใดๆเพียงแค่คุยทางโทรศัพท์ก็ได้แล้ว
บางเรื่องไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจนผ่านโทรศัพท์ ดังนั้นเราจึงอยากคุยกับคุณต่อหน้านะ เรื่องมาถึงจุดนี้แล้ว ถึงเวลาต้องปิดเรื่องแล้วสินะ ได้ ไว้เจอกันนะ เมื่อเราเจอกันพรุ่งนี้ ฉันจะถามเขาบางคำถาม และฉันคงเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณหยาง สำนักงานใหญ่บอกว่าฮาเบิร์ตกำลังจะมา
เฮ้ย เก่งว่าทำความสะอาดความยุ่งเหยิงนี้ไม่ได้อีกต่อไปซะแล้ว
นอกจากนี้ฉายจงกรุ๊ปจุนเทคโนโลยีฮัวดันกรุ๊ปและฝูเหนิงกรุ๊ปต่างก็สนับสนุนดิ่งจุนกรุ๊ปซึ่งถือเป็นการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เลย
เฟิงเหนิงกรุ๊ปเป็นของตระกูลเสี่ยวปิงเหรอ เสี่ยวปิง เธอเล่นแรงเกินไปหน่อยไหม เธอไม่จำเป็นต้องออกหน้าช่วยฉันก็ได้นะ
จากกังวลไปเลยพี่ดินเราดูว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
ทำอะไรเหรอ
ในกลุ่มของพวกเรามีทั้งหมด 8 คน และเราทุกคนก็ก้าวออกมาช่วยเหลือคุณ จากไรก็ตาม องค์กรไม่มีงานให้ทำในช่วงนี้ ดังนั้น เราจึงออกทัวร์กัน ตอนนี้เราสนุกสนานกันมากพอแล้ว เราจึงอยากไปที่จงไห่คุณช่วยจัดเตรียมสถานที่ให้เราหน่อยได้ไหม
ได้เลยเรื่องง่ายๆแค่นี้เอง เหตุการณ์เต๋อเจียล่าสุดทำไมเป็นข่าวใหญ่ลังเลยนะ ฉันคิดว่าพวกนายคงได้ยินเรื่องนี้มาบ้างแล้ว ฉันได้ยินเรื่องนี้มา ดูเหมือนว่าดิ่งจุนกุ๊ปจะเป็นคนเริ่มก่อนนะ และมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เฉินซูเฟิงที่ปรึกษาทางทหารแห่งตระกูลหวัง คนนี้ฉลาดมาก เขาดำเนินการกับเต๋อเจียในครั้งนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศ ฉันคิดว่าไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปกับคอมปานามาแล้ว เรามาลงมือทำอะไรสักอย่างในอีกไม่กี่วันข้างหน้าดีกว่า ฉันไม่มีความอดทนมากมายขนาดนั้นอีกต่อไปแล้ว โอเค ส่งเรื่องนี้ต่อไป แต่ต้องระวังเรื่องตัวตนของคุณอย่าเปิดเผยมันนะ เข้าใจแล้ว
ฉันรู้สึกว่าเรื่องมันถึงจุดนี้แล้ว ได้เต๋อเจียไม่มีความสามารถจะสู้กลับได้อีกแล้ว
คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้
เพราะเขาตั้งเป้าหมายไว้สูงเกินไป ประเทศนี้อุดหนุนอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้ามาหลายปีแล้ว และบริษัทผลิตรถยนต์หลายแห่งก็ประสบความสำเร็จในด้านคุณภาพแล้ว แต่พวกเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับตลาดจีนมากนัก ตลาดของเราไม่ต้องการพวกเขาอีกต่อไปแล้ว
ฉลาดมากนี่นะ คุณจี้วิเคราะห์ได้ละเอียดจริง
ๆ แล้วคุณต้องการจะจบเรื่องนี้ตอนไหนเหรอ
คุณเห็นมันหรือยังนะ
เราอยู่ด้วยกันมาเป็นเวลานานมากแล้ว ได้ฉันคงได้เลยหน้าที่ ถ้าฉันไม่รู้จักคุณมากขนาดนี้
คนของเขาโทรมาบอกฉัน ให้เจอกันพรุ่งนี้10 โมงแต่ฉันยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอย่างไร แต่เทคโนโลยีบางอย่างของพวกเขานั่นดีจริง ๆ ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาเต็มใจจะแบ่งปันมันให้กับเราหรือเปล่า
คำขอนี้ค่อนข้างมากเกินไป แต่พวกเขาก็ไม่มีทางให้ถอยแล้ว
ทำไมคุณถึงได้มั่นใจขนาดนั้น
เพราะพวกเขาไม่มีความสามารถจะสู้กับพวกเราจนตายกันไปข้างยังไงล่ะ หากพวกเขาออกไปจริงๆ จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับหลิงหยุนกรุ๊ปเข้ามาเทคโอเวอร์ที่ดินและโรงงานได้เลยนะ ส่วนแรงงานฝีมือที่ว่างงานพวกนั้นก็จะสมัครงานกับพวกเรา ด้วยความสามารถในการบูรณาการของหลิงหยุนกรุ๊ปในอุตสาหกรรมจะต้องใช้เวลาไม่เกิน 2 ปี ก็จะสามารถสร้างตัวเจียใหม่ขึ้นมาได้แล้ว
ฉันคิดว่าวิธีของคุณดีมากเลย ขอบคุณนะคุณจี้ที่ให้คำแนะนำที่ดีแก่ฉันขนาดนี้ ถ้าเป็นการขอบคุณ ฉันจะตอบแทนคุณอย่างงามเลย
เอ๊ะ มีอะไรเหรอเฮ่อหยวนหยวน พี่สาวรองประธานเต๋อเจียอยู่ที่นี่ ได้ต้องการพบคนของคุณ เขาถามว่าจะสามารถพบคุณได้ไหม
ฉันได้นัดพบกับพวกเขาที่ร้านน้ำชาจุนฟู่ใน10 โมงพรุ่งนี้
อ่ะโอเค ฉันจะบอกเขาให้นะ กลางวันแสกๆก็ไม่อายบ้างหรือไง ฉันรู้สึกว่าภายในเต๋อเจียมีความขัดแย้งกัน ทำไมพวกเขาถึงเชิญคุณแยกกันล่ะ
ตอนนี้เรื่องนี้เกินการควบคุมแล้ว สำนักงานจะส่งคนมาจัดการเรื่องนี้แน่นอน แต่ผู้รับผิดชอบฝั่งจีน ต้องการให้เรื่องนี้ได้รับการแก้ไข ก่อนที่ชาวต่างชาติจะมาถึง
คุณจะได้มากเลยนะ จะให้พวกเขามาเจอกันอย่างนั้นเหรอ
ฉันแย่มากอย่างนั้นเหรอ ฉันมีเรื่องที่แย่มากกว่านั้นอีกนะ คุณอยากลองดูไหม เช้าวันต่อมา
คุณดิน คุณอยากได้คนอื่นๆกำลังรอคุณอยู่ข้างใน
โอ้ คุณดิน เชิญดื่มชาก่อนนะครับ ตอนนี้คุณเปิดเผยตัวเองแล้ว พูดคุยกันอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องใดๆ พูดคุยกันอย่างเปิดเผยดีกว่านะ ไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรทั้งนั้น ในเมื่อคุณเห็นกล่าวเช่นนั้น เรามาเปิดใจได้คุยกันอย่างจริงใจดีกว่านะ สิ่งเหล่านี้บนอินเทอร์เน็ตถูกขับเคลื่อนโดยคุณดินใช่ไหม คุณคิดว่าฉันมีความสามารถขนาดนั้นเลยเหรอ ดูเผินๆ คุณอาจจะเป็นบอดี้การ์ดแต่ฉันไม่เชื่อว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นเรื่องบังเอิญขนาดนั้น ฉันคิดว่าคุณคงมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ฉันเต็มใจที่จะมาที่นี่วันนี้ และไม่มีอะไรต้องปิดบัง ตัวตนของฉัน ถ้าพูดเองมันอาจจะไม่มีความหมาย เดี๋ยวคนมาทีหลัง ก็จะบอกให้คุณรู้เอง จะมีใครมาอีกเหรอ ขอคุณฮาวเวิร์ดรองประธานบริษัทฮาวเวิร์ด คุณฮาวเวิร์ด คุณได้นัดเจอกับคุณดินด้วยเหรอ ใช่แล้ว ปรากฏว่าคุณก็ได้นัดเจอกับคุณดินไว้แล้วเหมือนกันสินะ คุณดินคนนี้ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้น คุณไม่รู้จักตัวตนของเขาอย่างนั้นเหรอ หากคุณไม่ทราบตัวตนของเขา แล้วทำไมคุณถึงได้มาเจอเขาอยู่ที่นี่เพราะคุณดินไม่เคยแนะนำตัวเองเลย คุณฮาวเวิร์ด คุณช่วยแนะนำให้ฉันหน่อยได้ไหม บุคคลที่นั่งอยู่ตรงหน้าคุณคือดินยี่ ประธานบริษัทดิ่งหยุนกรุ๊ปก็เขาคือประธานของดิ่งหยุนกรุ๊ปเหรอ คุณดิน ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่ามาพบฉันนะ ฉันอยากจะคุยกับคุณอย่างจริงจังเกี่ยวกับเต๋อเจีย ถ้ามีอะไรจะพูดก็พูดมาตรงๆก็ได้นะ เพราะเวลาของแต่ละคนมีจำกัด ไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรทั้งนั้น ตามภาษาจีนของคุณฉันจะเข้าประเด็นตรงๆเลยนะ แนวคิดปัจจุบันของเราคือหวังว่าดิ่งหยุนกรุ๊ปจะไม่ดำเนินการเรื่องนี้ต่อไปอีก นี่คือความต้องการสูงสุดของฉัน เมื่อเดินทางมาที่ประเทศจีน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับดิ่งหยุนกรุ๊ปอีกต่อไปแล้ว แม้ว่าฉันจะไม่ดำเนินการใดๆต่อไป แต่ว่าคนอื่นๆนั้น พวกเขาจะหยุดอย่างนั้นเหรอ คุณควรจะมองหาเหตุผลในตัวคุณเอง แทนที่จะมาหาฉัน คุณน่าจะเข้าใจนะ ด้วยอิทธิพลและฐานะของดิ่งหยุนกรุ๊ปในจงไห่และแม้กระทั่งในประเทศจีน หากคุณสามารถเป็นผู้นำและเป็นตัวอย่างได้ ฉันเชื่อว่าเรื่องนี้จะยุติเร็วๆแน่นอน ไม่อย่างนั้น ฉันคงไม่มาพบคุณหรอกนะ
ก็จบไปแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ